กินยางเพลากลางครับ เปลี่ยนมากี่ตัวเปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับเนี่ยยังไม่ขาดเท่าไหร่ กี่ตัวก็ไม่หายหรอก กิน มันทำให้ยางเรากลางบิดหมด เปลี่ยนมากี่ตัวก็ไม่จบหรอก กากบาท ไอ้แท่นมันรวมกับไอ้เสื้อมันอะเสื้อกากบาทมันรวมเปลี่ยนใหม่ก็ไม่หายหรอก มันจะโยกได้อยู่ ข้างนี้เห็นไหม ห้องใหม่นะ โยก เปลี่ยนมาใหม่แล้วทำไมไม่หายนี่แหละ นะโยกได้ เป็นที่เสื้อมันครับใส่ปิ้นมาดียังไงมันก็หลุดครับมันไม่อยู่ ต้องอัดให้แน่นเลย รวมเลยไม่เอี่ยมนะยังไม่ได้ใช้เลย